สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวาสันวาสวัสดีค่
อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ะ จ้าโอ
ค่ะ
้
แล้ว
เมื่อนี้เขาออกมาหน้านะครับ
พอแล
มาเบิง้
ว
เขามาเบิงสวนเขา
แมน
เป็นจังได
เอามารอเบิ่งเขานา
หลังจากน้ำท่วมนะครับ
ไป
เมื่อนี้น้ำกัดลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เออรองเท้าก่อน
ฮะ
ใส่
ไป
เกือบก่อน
นี่เอาทอ
น้องมีกล่องสุ่มด้วยอยู่บ้าน
อะไร วันนี้วันนี้น้องสวาไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
วันอะไรลูก
วันนี้วันเสาร์
เอาวันเสาร์
มันหยุดกี่วัน
หยุดสี่วัน
อยู่สี่วันเลยโอ้
ยากเลยลูก
แล้วหนูก็ได้ทำกล่องสุ่มมาด้วย
เออพอดีแค่นี้แหละพอดีแล้วนี่นะ
น้ำลดแล้วครับ เกือบบรอดนะครับพี่น้อง
อืม
อุ้ยสับปะรด
ฝนติดตกติดต่อกันหลายมือเลย น้ำท่วมไปเบิดเลยเนี่ย
ที่นาหนูมีสับปะรดด้วย
เบิ่งรถนี่ ข้าวโพดเท่า
ใครมาปลูกสับปะรดไว้วะ
เอาไปได้ไป
หึ่มเบิด อะไรลูก
ไปได้กับแม่สาว
ทุ่งนาเรามีสับปะรดด้วย
นี่
ไป
นี่
ไป
นี่ไงสับปะรด
เอาพ่ออุ้มมา
ให้พ่ออุ้มลูกให้พ่ออุ้มนะลูกนะคนนั้นคนนั้นยังนงย่างเองแม่นี่นะนมไม่หลังนะ
มา
นี่นมพี่มันเผ็ดลูก
ไป
อ่ะไอ้อุ้มลูกก็ได้
อุ้มมา พ่ออุ้มปานที่อ่อนนี่จ้ะ
นี่อะไร
แม่แม่
เอาตัวไหน
เนี่ยที่เอาจกบอก มา
ยกยกอ่ะ
แต่ว่าทำไมหนูไม่ใส่รองเท้าบูทหนู
ถ้าพูดอยู่ทุ่งนาอยู่บ้านทำไมไม่เอาล่ะลูก
นะ
สีม่วงนะ
ขนมเอาไปนั่งยี่บ่เอาไว้นี่นะขนม ขนมลูกจะเอายี่บ่
หนูเอาไหม
เอาไว้นี่ละบัดเอาเมียบ้านเอาเมียน้ำเด้อขนมเด้อลูกเด้อ นะสักหน่อยสักหน่อย
เอาแต่หมักจกได้ไหม เอาแต่จกบ่
เออ
มีดเอาปะ
บ่รักบ่ได้เอาไว้ฟัง
อ่ะ ลูกหางไปย่างเราเบิ่งเขาหน้า
การก็พอดีใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้
แม่น พอดีเลยกานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เออ
น้ำท่วมมันเนาะ
น้ำท่วมครับพี่น้อง
ดีแล้วว่ามันฟื้นให้ <laughs> น้ำท่วมตั้งหลายมื้อเลย
อืม
จ้ะ
นม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่นมเหรอ พอดีใส่ปุ๋ยเลยเนาะน้ำนิดหน่อยเนาะ เอาก่อน
มัมมัมอ่ะ
ไป
แม่
<laughs>
โอ้ยน้ำท่วมตรงไหน
นี่แม่นำหัวได้ดิ เอ้า คือคนลายวันหัวแท้
มันไออัดแล้วบางทีไอ้บ้านละ
บ่ถ้าว่างมันนั่นเป็นบ่
ไออัดแล้วบางนึงที่ว่ามันติดกันนะ
ติ
เอ้า
นี่ละมันซึมแม่ว่า
น้ำหัวแม่แม่
ตัวเงี้ยแห้งหรอวะ
เห็นแต่มือปลูกข้าวโพดแล้ว
หนูบ้านกับบ้านนั่นที่กัน
เพราะว่าน้ำน้ำบ่ไหลบ่เห็น
หนูว่าไหลซึมที่แม่ ร้านนี้เห็นเลยค่ะ
หมูเด้ง
บ่เห็นหม้องนี้
วันนี้เป็นหมูเด้ง
โอ้ไหลแห้งละตัว
ไหลแห้งเลยนะ ดินจกๆอยู่
บ่นั่น
กระดัดอันอันอันนั้นต้องอัดเครื่องเราเครื่องเครื่องสิ
คนบ่เห็น ไหลมาแล้ว
ตามก่อนกัน ตัวมันไหลบ่แห้ง
เลยบ่เฮียงก็บ่เห็น ครับ ไอ้ผางเงินมามื้อนั้น ปวดมา
อ่าบวกออกมาเลย
อืม
มันหุยปูป่ะนะอันเจาะ
สิเมียน
ไว้ก่อนมาดัง
ไปทางนี้มาไปก่อนไป
ให้ยายจ๋าไปก่อน
ไป
ให้ยายจ๋าไปก่อน
มาลูกมา
เราถือกล้องให้แม่ผางได้ไหม แม่ผางอุ้มน้องไง
ให้ไม่ผักให้หนูจับ จับ
ถือไปเลยหนูเป็นมือกล้องไง
ไป
จับดีๆเดินไปเลย
ถ่ายตัวเองก็ได้ถ่ายไปเลย
เดินไปเลย
ไป
เดินไปข้างหน้าด้วย
ไป
มาลูกมา
เออ
ที่เขากำลังฟื้นตัว แล้วลูกมา
เดี๋ยวไปก่อนเลยทางจับก็ได้ เดินไปเลย หมูเด้งหมูเด้งสันมาก็มาด้วย
เจ้าอ้วนก็มาด้วย
เจ้าอ้วนก็มาด้วย
ด้วย
แมนมาด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งพี่เอคิวฝั่งนี้ฝั่งหนู
มาดู เออ
หนูน้ำบัดกันเขาว่า เขาว่าเขาว่าหนู
หนูสันมาน้อยๆแล้วได้ยินเสียงเพลงน้อยๆแล้ว
กำลังสิคืนเห็นไหม เนี่ยมันหลายส่วน งาม
ให้ยังหลายอยู่
แม่เอาไปดิ
อ๋อแม่ดึงท่อขึ้นมา
หลาย มันฟาดดิ ไปลงอีกก็ได้
หมูอ้วนมานาด้วย
เจ้าหมูอ้วนก็มาด้วย
หมูอ้วนสันวา
มันยาคือบ่ให้มันลงทางนี้ล่ะ มันลงทางนี้มันก็
เจ้าหอย
อ้าวเขาพอโตแล้ว เขาบอกสันวาโตแล้ว โตแล้วสันวาเอ้ย เห็นไหมเขาบอกสันวาน่ะโตแล้ว
หนูจะเอาข้าวโพดไปขาย
เหรอ
ถ้ามันมีเยอะมากจะเอาไปขาย ถ้ามีนิดเดียวจะไม่เอาไปขาย
เออ อ่ะ อร่อยอ่ะจับวินเลย ว้าวเอาสองอันเลยเหรอ ทำไมหมูอ้วนชอบสองอันเลยเหรอลูก กินเลย กินเลยกินเลยหน้ามันอยู่ตรงนู้น
นั่นเอาลง
หน้าทำงานอยู่ หน้าบ้านกันเทนาอยู่ ป่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ น่าแซ่บบ่ ไม่ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่หรอ
นั่นนกเห็นบ่นกเพราะว่าดูที่ตัวเดียว
อ๋อนกอีหยังหั่นน่ะแม่
นกก็ได้แล้วนะกินบักหอยนี่
โอ้ตัวสำเป็ดเลยเนาะ
อืม
ข้าวโพดก็ใหญ่แล้ว สูงแล้วข้าวโพดสูงแล้ว
มันเป็นนกของหนู
ข้าวโพดสูงแล้ว
นกหาปากหัวปาก
แซ่บบ่ กินแซ่บบ่ เอ้าคือบ่เว้าคือบ่ตอบจังได๋แซ่บบ่ <laughs> อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปมันจะตกนะ หมูมันจะตกนะหมูมันนะ หมูมันจะตกนะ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  อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ น้องสั้นว่าน้องโซฟามาหน้าน้ำ
อืมยังไงเป็นอีกแล้ว
จอมดื้อดิ
ไม่ใช่นกของหยกเหรอยาย
ตอนนี้ไอ้มาดกับยูท่อลงเพื่อให้น้ำไหลลงแห้ง
แม่น
<laughs>
แค่บอกว่าขอโทษนะครับ
หมูเด้งอะไรนะหมูเด้งหมูเด้งก็อุ้ม อุ้มหมูเด้ง อ้าวหมูเด้งอ่ะ
ดีจ้า
เอาที่จ้าให้สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนจีจ้า
หนูเจอไข่หอยเชอรี่
เหรอ
น้ำหลายโพด
เป็นเม็ดเม็ดด้วยแจ็ค
นี่ ว้าวน้ำไหลลงแรงเลย ทั้งนี้เลยมันอยากลายทั้งนั้นก็บ่ลายหรอก
เนี่ย
ทีนี้มันทางนี้มันไหนทางนั้นมันโนนทางนี้มันโนน
นู่นเขาลงไป เขาอุ้มมา
มาดาวอุ้มมะ
ไม่
น้ำไหลลงแรงแล้ว
ใส่ท่อเหรอ
น้ำต้องพูด หัวเนาะ
ไปดูสามคนเลย ข้าวโพด
ระวังมีปลาไว้ดูสิ
เมื่อวานนี้ไอ้เอาปลาหน้าให้ได้
ไม่นั่น
ใช่
อุ้ยเลิกแล้ว
เออ
น้ำลึกแล้ว
ระวัง
ปลายาผักบุ้งไม่ไอ้งามแต่
งามบ่
เออ น้ำเลิกไปแล้วให้ชิก้าลงเอา
ใช่แล้วทีนี้
<laughs> มันน่าจะเหงาป้ายอดใหญ่ได้ไอ้
นี่นั่นครับ
คุณน่ะไอ้ผักบุ้งสีขาวไอ้มันแตกแล้วนะ แตกไวไว
โอ้ยเสียบ
ไว้
เดี๋ยวจะหนักกระเต็มสะเลย
เอานกมากินหอย
เออนกมากินด้วยนี่ นกมันลงมาจับปากท่อเออหอยมันลงมาจับปากท่อนกก็ตอดกินเนาะ
นกหงส์หยกเหรอ
ใช่อ๋อหนูจำได้ไง
โอ้แถวกันให้นาเพิ่นก็มีอันนั้นผักบุ้งคือกันเด้
เออ
เหมือนเครือมันผักบุ้ง อ้าวทางนั้นแห่งหลายแต่ผักบุ้งทางหน้าเขาเก็บแถวนี้ก็ได้เห็นบ่แถวพุ่นน่ะ
ต้องมุงขาว
ผักบุ้งเขา
มุงแคบ
เขาหญ้าแล้วสามมันแตกกอแล้ว
เขามันก็พอดีแล้ว
แม่นพอดี เขา
ว่าขวาไง
ห่างกันละกอมันก็ใหญ่ แล้วเกี่ยวมันก็หนักมือ
ไอ้มาใส่กัน ใส่ทอไหมมันสูงกว่า
อ๋อใส่ท่อนี้มันบ่
ที่ไอเฮ็ดมื้อนั้น
อ๋อ ให้มันใส่ท่อตัวนี้มันบ่
เออที่ว่าไอ้มันโดน น้ำไหลมาท่าน
น้ำเยอะด้วย
ใช่ เขากำลังแตกกกแตกกอ ถึงมันจะห่างกะยะมันแตกกอออกแล้วพุ่นน่ะ เขา ถ้าแม่น้ำบ่ท่วมมันให้งามกว่านี้หน่อยเนาะ
อันนี้มัน
น้ำท่วมมันนะมันบ่ได้แตกกอออก
มันนั่นแล้วมันฟื้นโตแล้วนี่
แม่นมันฟื้นตัวแล้ว
ไอ้นี่ ทั้งเทิงมันตั้งตัวได้แล้วมัน
เขียวแล้ว
มันแข็งแล้ว
เอ็น
ไม่มีปลาหรอก
หาอยู่ไง ฟื้นโตแล้ว
หาปลาอยู่
มีปลาก็เอาเลย
พอดีเลยเห็นไหม
เอาหนูเดินไปก่อน
นี่ก็พูดเท่าดูหางเหลือง
เจอปลาคุเอาเลย
ข้าวโพดเหลืองน้ำมันทึมเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าเราเพิ่งให้เบิ่งนะ เราเบิ่งเขา
จำได้ไหมตรงที่หนูลง
ให้นี่ก็งามเลยเนาะเขาให้นี่
ตรงนี้สวยกว่าตรงนั้น
ใช่
แต่ของพี่คิวสวยกว่า
ให้เทิงนี้ก็งามคือกัน
บ่หวานบ่มีเขาก็มีเขาบ่ นะ
ยายฮัลโหล
พอดี
พอดีงาม
ว่าห่างๆว่าสิบ่มีเขาก็มีคือเก่า
แม่น
โอ้โห
หล่นกอง
มะม่วง
ใช่มะม่วงจิ๋ว เอาไหม
มะม่วง
อยากได้ไหม
ไม่
ไม่เอาเหรอ
ถ้าตามมันคือห้องเขียว
โอ้ยอยากรู้เมื่อกี้คิดว่าน้ำเพราะว่า
ไม่โดนถุงดิน
ไหนอ๋อ มันเน่าแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันสามดีเนาะพี่เนาะ
แม่น
อ้าวก็เหมือนกันไง
แค่มันกล้าอยู่หันยาวดอกสามคือสิคักเนาะ
อืม
ฝนตกเลยอันนี้
ไป
ไปไปได้แล้วฝนตกฝนตก เอาเดี๋ยวดีๆก็ฝนตกมาเลย เอา
อยู่ดีๆฝนก็ตก
ใช่ ไหนเขาบอกว่าวันนี้ไม่มีฝนไง ทำไมต้องฝนตกอีก ฮะ น้องสบายจะให้ฝนตกไหม
ไม่แล้วกล้องก็พัง
เออ เนอ อ๋อไหลแหงแฮง
จะตก จะตก
ไป เอาท่อไปนำบ่ อ๋อ
ยายจ๋าเร็วๆฝนมันตก
ฝนตก ฝนตกลิ้นทำพอดีเป็นเม็ดกะทิ ตกมาแฮง โอ้สอนของ แจกกอค่ะ ให้มาอุ้มลูกก่อน ก่อนละ แม่ลูกแข็งคน
น้ำทำไมเป็นสีน้ำตาลวะ
นี่มันก็เศร้าแล้วไหม ตกมานิดเดียว นี่ก็จะเป็นก้าที่หว่านไว้สาม
ต้นไม้ลง
เดินไป เดินไปเลย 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 ระวังล้มนะ ระวังล้มนะ ค่อยๆเดินก็ได้ อ้วนเอ้ยค่อยเดิน อ้วน ค่อยๆเดินไปนะอ้วน ไป ค่อยเดินไป ยังไม่แล้วยังไม่แล้ว มาดูปะอันนี้ลูก หิวนมไหมคะ หิวนมไหมคะ
ไป
อันนี้จะใส่เนี่ยกันครับ
หิวนมไหมคะ น้องชนะหิวนมไหมคะหิวไหมคะ หิวนมไหมคะ
เมียกันหน่อย
อ๋อเหยียบไปเลยผ่านในลูกมันก็เปื้อนนะตัวลูก มึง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 ไอ้แม่เอาขึ้นมาก่อน
ได้แนกมาเอาหลด
อยากกินขนมอีกได้วันนี้นะ
ได้แนกตามาเอา
นี่หนูกินไม่ได้ลูกมันเผ็ดลูก
บรรยากาศนี่มาแรง
สวัสดีครับ
ก็ออกมาหน้านะครับป้าดเถอะ
นี่อยากไปเล่น
สวัสดีหรือยังใครยังไม่สวัสดี
หนูอยากไปบ้านพี่เอคิวอะ
ไปทำอะไร
ไปเล่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
สวัสดีจ้าก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเราย้ายก่อน
ต้องอยากไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายยายก่อน
เดี๋ยวให้ลุงมาร์ทพาไป หาหายาจ๋าก่อน
บรรยากาศนี่มาแรง บรรยากาศดีดี
เอาไว้สิใช่ไหม
เขาน่าสิได้กินนี่ดอก
เขียวทุ่มอยู่
เราเริ่มเคี้ยวแล้ว <laughs> อันนี้คือสิบ่ได้กินดอกเลี้ยงเบิดพี่น้อง
มันน้ำมัน
น้ำหึ่ม พาเด็กหน่อยขี่รถเล่นนะครับพี่น้อง
ได้ผลเรื่องมาจาก
ขนาดที่ทั้งนวลนะนี่เพราะว่าน้ำที่กิ่งสุปีมันก็บ่เป็นจังซี่ดอก น้ำมันก็มาหลายอีหลี
เอ๊ะเอ๊ะ
พาเด็กหน่อยขี่รถเล่น
แค่น้องไม่ชอบพูดอย่างนั้น
อืม อืมเดี๋ยวพูดให้กัน
ไม่รู้ นะเขาดูเนี่ย
ธันวาสนุกไหม
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเลยคนนี้ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วลูก โบเบแล้วโบเบ โบเบแล้ว
ด้วย
แมน
แม่
โบเบ
เอาสวาทำอะไรน่ะ
หนูเป็นผู้เฒ่า
เอาก็เป็นผู้เฒ่าไว้เท่ ธันวาละอะไรกับบิ๊กกี้
สวัสดี จ้า เออ
ขอดูลูกขอดู
ขอนุขอจังไหน เออ ก็ก็สวัสดี
คนไข้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ยุงไหม
ไป เข้าบ้านครับพี่น้อง เข้าบ้านเกิน ไป
ไม่แต่นั่นนี่
ไม่ยังได้ผักขาได้ผักเน่า
ได้ผักเน่าได้ตะไคร้ได้ผักเน่า
พี่ฟันล่ะ
อย่าจับก่อน
พี่ฟันล่ะ
พี่ขวัญกลับแล้ว
พี่ขวัญกลับแล้ว
เอาไปใส่
กลับแล้วพี่น้ำผึ้ง
ไปเฮา เอาทางถือกล้อง
กลับแล้วพี่น้ำทิพย์ไปพี่น้ำผึ้ง ยุงกัดเลยแป๊บเดียวเลย
ข้างในก็ยังกัดเลย ไอ้ยุงกัดบ่สุดนี่
กัดกัดแข้งนางนี่นะตบเมื่อกี้นี้
ว่าแต่ว่าทำไมทำไมคุณ โรงพยาบาลไม่ โรงพยาบาล ลบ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  โรงพยาบาล ตีนะ ไอ้ทั่วดังหัว ปิดร้านแล้วว้ายจะดูนั่น รอยเขาเราตั้งขี่รถสองแถวกลับบ้าน เราขี่รถสองแถวกลับบ้าน ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
บ๊ายบายฉันลากลับบ้านก่อนนะ กลับบ้านก่อนนะ
รู้ว่า
ครับเถียงหน้าบิ๊กได้บ่นี่
เขา ไอ้ขับเขาไอ้เมื่อที่เห็นเห็นเมื่อมันเดมมือกำลังจะเอาไปใส่ตรงนั้น เธอจะเอาไปใส่ที่ถังขยะใช่ไหม
ไป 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 เดินทางกลับบ้าน
เฮ้ยลูกตีนใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ ลูกใครตีนต้องต้องต้องขอตีน
อยู่บ้านก็ค่อยเนาะ ก็หอยงานอยู่นี่บ่
จ้ะมันขาวเนาะแปลงนี้แห้งขาว
เอาไว้ตีนใคร
แปลงอ่อยแปลงนี้แห้งขาว
นี่คือรอยตีนใคร
ขาวแห้งแปลง
รอยตีนคน เหยียบ มันมันมาเหยียบตรงนี้เราเป็นดินใช่ไหม ทำมดอะไร เรากำลัง คนเดินตามถนนแล้ว
จ้า ฟังเรื่องฟังเลยจ้า
สวัสดี สวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีจ้า
ในบ้านนั้นก็อยู่ไกล
โอ้ยย่าเฮ็ดเถิงฟังให้ย่าเฮ็ดนำจ้า
โอ้ยอะ สวัสดีจ้า
ให้ย่าจับมือย่ามาเฮ็ด นั่น
จ้า
เลี้ยงฟังฟังเลยเลี้ยงแล้วจับมือแม่มาจ้า
สวัสดีจ้าโอ้ยหลายสอนย่าทำดูลูก
ดูบักย่าเฮ็ดนำ โอ้ดีจ้า
จ้า
มัง มังขอ วางไหนลูก